ต่อไป ก็จะเป็นโอกาส ที่พวกเราทั้งหลาย จะได้นั่ง กรรมฐาน ภาวนาดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก การปฏิบัติพระกรรมฐานนั้น เมื่อ ความคิด มันเกิดขึ้น ภายในจิตใจของพวกเรา ความคิดทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะว่า ใจของเรานั้น ไม่สงบ ถ้าเราสวดมนต์ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ถ้าจิตใจของเราสงบ ในขณะที่ เราได้นั่งภาวนา เราได้นั่งกรรมฐาน ความคิดทั้งหลายนั้น จะไม่พึงบังเกิดขึ้นมี ภายในจิตใจของพวกเรา เพราะว่าจิตใจของพวกเรานั้น จะเกาะติดกับบทสวดมนต์ ความสงบ ความตั้งใจมั่น ก็เกิดขึ้น ภายในใจของเรา การที่ใจของเรานั้น สงบได้ ได้ชื่อว่า มีอานิสงส์มาก ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านเคยกล่าวไว้ว่า บุคคลใดก็แล้วแต่ ที่สามารถ นั่งปฏิบัติแล้ว ไม่มีความคิด ฟุ้งซ่าน หรือปรุงแต่ง บุคคลใด ที่ทำใจให้สงบได้ อานิสงส์นั้น เทียบเท่ากับว่า เราได้เป็นเจ้าภาพ สร้างโบสถ์หนึ่งหลัง อานิสงส์มาก เพราะว่าเราทำใจให้สงบนั้น เหมือนเราได้สร้างโบสถ์หนึ่งหลัง ถ้าพวกเราทุกคนนั้น ได้เข้ามาสวดมนต์ ได้เข้ามานั่งเจริญจิตภาวนา ถ้าเราสามารถ กำหนดใจของเรา ให้สงบได้ทุกวันทุกวัน ก็เหมือนเราได้สร้างโบสถ์ ทุกวันทุกวัน อานิสงส์ กว่าเราจะถึงที่ สุดท้ายของชีวิตคือความตาย ถ้าเรา สวดปีหนึ่ง ใจสงบทั้งปี ก็เหมือนเราได้สร้างโบสถ์สามร้อยกว่าหลังต่อหนึ่งปี อานิสงส์ของการสร้างโบสถ์ เขาบอกว่าสูงได้หลายโยชน์ ขนาดการสร้างโบสถ์ ใช้เงินเป็นสิบสิบล้านในการสร้าง อานิสงส์ ก็ยังสู้ การทำใจ ของเราให้สงบไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการภาวนา คือการทำใจให้สงบนั้น ได้บุญมากที่สุด ในพระพุทธศาสนา ถ้าเราจะเรียงเป็นข้อๆแล้ว ทานันจะเอตมังคลมุตตมัง เราให้ทาน เป็นมงคล แต่การให้ทานนั้น อานิสงส์ก็ยังต่ำกว่าการรักษาศีลห้า ถ้าพวกเราทุกคน ตั้งใจที่จะรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้านั้น อานิสงส์ก็ยังต่ำกว่าการสวดมนต์ การนั่งเจริญจิตตภาวนา ถ้าเรานั่งจนเกิดเป็นปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดว่า ร่างกายเรานั้น เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือมองเห็นว่าร่างกายเป็นของ ไม่เที่ยง เรามีร่างกายเราต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายเราล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ ร่างกายของเราแปรสภาพจากเด็กกลายเป็นหนุ่มสาว แล้วก็เริ่มแก่เฒ่า แล้วก็ต้องตายไปในที่สุดอันนี้เรียกว่าอนัตตา ถ้าใครนั่งจนเกิดเป็นปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ได้ชื่อว่าอานิสงส์มหาศาล ต่อไปขอให้พวกเรานั่งกรรมฐานอีกสักสองนาที ภาวนาดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกไปเรื่อยๆ